คมที่เป็นธรรมหรือว่าขปส.เดินทางมาจากทั่วประเทศเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาของคนจนโดยเฉพาะเรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยและปัญหาสัญชาติ หลังจากที่รวมตัวกันบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือขปส.ได้เคลื่อนขบวนไปยังองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทยเพื่อยื่นหนังสือให้ติดตามการแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยของรัฐบาลไทยเนื่องในวันที่อยู่อาศัยโลกโดยประธานเครือข่ายสลัม4ภาคบอกว่ารัฐบาลยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของคนจนเห็นได้จากโครงการบ้านมั่นคงที่ยังไม่มีการอนุมัติงบประมาณส่วนที่เหลืออีกกว่า 3,000 ล้านบาท
โครงการบ้านมั่นคงเนี่ยเป็นโครงการที่ตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณดำเนินการเอาไว้ รัฐบาลไทยรักไทยบอกว่าจะสนับสนุนโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นงบประมาณที่เรา ยังไม่ได้รับจากรัฐบาลอีก 3,000 ล้าน ก็ต้องเอามา หรือว่างบอุดหนุนในการอุดหนุนระบบการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคเนี่ยซึ่งปัจจุบันข้าวของราคาเหล็กราคาวัสดุมันก็แพงขึ้น ซึ่งอันนี้เราอยากให้รัฐบาลอุดหนุนเพิ่มนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้เคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อขอเข้าพบนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อทวงถามการสานต่อนโยบายแก้ไขปัญหาของคนจนที่ทางขปส.เห็นว่ายังไม่มีความคืบหน้าและบางกรณีกลับแสดงถึงท่าทีที่จะไม่สานต่ออย่างเช่นนโยบายโฉนดชุมชนเห็นได้จากการที่รัฐบาลอนุมัติงบประมาณ 50 ล้านบาทเพื่อให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการตามโครงการปราบปรามการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่มีการกันพื้นที่ซึ่งอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาตามนโยบายโฉนดชุมชนออกจากโครงการนี้ กลุ่มชาวบ้านบอกว่าจะปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลจนกว่าจะได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อเช้านี้ผู้ชุมนุมบางส่วนได้ขับรถจักรยานยนต์มายังสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS พร้อมกับยื่นหนังสือแสดงความขอบคุณที่สื่อสาธารณะในกลุ่มรายการต่างๆอาทิเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยเวทีสาธารณะและข่าวได้ให้พื้นที่นำเสนอปัญหาของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง
สำคัญอย่างยิ่งกับปัญหาความเดือดร้อน